อัปเดตรถเข้าใหม่วันนี้กับบัวระใบใบบัว 38 นะคะ รถมือ 2 SC Motor สระแก้วนะคะ วันนี้นะ มากับรถนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยๆนะคะ อย่างเจ้า Mazda BT 50 นะคะ เป็นโฉม All New Mazda แล้วนะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.9S นะคะ High Racer นะ ปี 2021.23 นะคะ เริ่มต้นฟรีดาวน์เนาะ คันนี้ใบบัวจะขายอยู่ที่ 498,000 บาทนะคะ งวดนะคะ 8,900 บาทตลอดสัญญาเท่านั้น เดี๋ยวใบบัวพาชมรอบคันนะคะ ว่ารถเข้าใหม่เนี่ยมีริ้วรอยอะไรไหมแล้วฟังก์ชันเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะมาด้านหน้านะคะ นี่เป็นยังไงตาไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะ ตาไฟใสๆนะคะคันนี้มีไฟตัดหมอกนะ ไฟเลี้ยวก็มีให้นะคะ ด้านหน้าก็จะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะ ตามาสด้านะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือร่องรอยการใช้งานนะเห็นไหมจะมีร่องรอยนะคะ เพราะว่าเป็นรถเข้าใหม่แต่ว่าไม่เยอะมากนะคะ นิดเดียวรับประกันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะมาดูที่ล้อนะล้อเดิมโรงงานนะคะหล่อๆเลยนะ ยางก็เดิมนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะ ทั้งคันเลยนะคะ สีเดิมโรงงาน กระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวนะ เป็นตัวสูงนะคะ จะมีบันไดนะ ด้ามจับนะคะ จะเป็นโครเมียมนะ แล้วก็มีปุ่มอะไรนะเขาเรียกอะไรปุ่มล็อกอัตโนมัติเนาะคันนี้ก็จะได้เป็นกุญแจนะคะ เป็น keyless กระจกมองข้างปรับข้างเนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะคะ นี่ตัวยกสูงต้องมีบันไดนะคะ ไม่งั้นขึ้นยากเนาะคันนี้ก็จะได้เป็นปุ่ม push start นะจ๊ะ เอา คิดว่าใส่บ่เป็นพี่น้องคะปุ่ม push start นะพวงมาลัยนะคะ เป็น multi สองข้างเลยนะจ๊ะ แล้วก็เลขไมล์นะคะคันนี้อยู่ที่ 27,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะ มีหน้าจอนะคะ สัมผัสได้ไหมอ๋อหน้าจอสัมผัสได้ด้วยนะคะเลือกภาษาไทยเพราะเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ก็เป็นเกียร์นะคะ ธรรมดา 6 สปีดเนาะแอร์นะคะ เป็น manual นะจ๊ะเบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าภายในก็จะมีที่ใส่แก้วนะคะ 2 อันตรงนี้นะคะ ตรงคอนโซลกลางแล้วก็ด้านประตูก็มีนะจ๊ะ มีที่จับตรงนี้ให้ด้วยนะ ทุกอย่างนะในรถดูสิยังไม่แกะเลยนะคะ เป็นปี 2021 จดปี 2023 นะคะ อันนี้ไม่ต้องเจิมนะ เพราะว่าเราเจิมให้เรียบร้อยแล้วจากเจ้าของเดิมนะ ก็ให้ดู body รถบ้างนะคะ นี่เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน สีเดิมโรงงานนะคะ หล่อมาก เดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ แอร์ถึงแน่นอนนะคะ แอร์เย็นรอบคันนะจ๊ะคันนี้ หล่อๆแบบนี้ค่ะงวด 8,900 เริ่มต้นฟรีดาวน์นะคะ คุ้มคุ้มมากเลยนะ อ่ะใครที่เป็นสาวกนะคะ BT 50 จัดได้เลยนะ ถัดมานะคะ ด้านหลังมีกล้องถอยให้นะ แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะ 1 2 3 4 เซ็นเซอร์ 4 ตัวนะ ความปลอดภัยดีเยี่ยมเลยนะคะ คันนี้นะให้ดูเม็ดอาร์คให้ดูน็อตท้ายกระบะนะคะ ไม่มีแกะนะ แล้วก็นี่ค่ะ ด้านหลังกระบะคุณพี่ดูดีๆนะ ไม่มีรอยบอบรอยช้ำเลยนะคะ ไม่มีสนิมขึ้นนะแม็กไลเนอร์ตรงรุ่นนะคะ ถัดมานะคะ มาดูที่ฝาถังน้ำมันกันบ้างว่าเติมของอะไรนะ เป็นดีเซลนะคะ B20 ก็เติมได้เหรอ นี่ไง BOB 20 นะอะอยากรู้ก็เปิดฝาถังเลยค่ะ นี่นะกว้างแบบนี้เลยนะจ๊ะ หล่อสวยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันนะคะ นี่เห็นไหมอาร์คเดิมโรงงานสีเดิมโรงงานนะคะไม่20,000 โลเท่านั้นอันนี้คุณพี่ซื้อไปจอดหรือเปล่าจ๊ะ ซื้อไปจอดหรือว่ายังไงคะ ฝากระโปรงค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงนะคะระบบความปลอดภัยเป็นเบรก ABS นะคันนี้ร่องแก้มเดิมๆนะคะคันหน้าเดิมๆน็อตไม่มีขยับเลยนะฝากระโปรงไม่ได้ขยับเลยนะคะแบตเตอรี่กับใบบัวเป็นให้เม็ดอาร์คอยู่ด้านนี้นะคะโอ้แผ่นเพจผู้ผิดแผ่นเพจอยู่ด้านนี้ซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะมาร์คช็อคอยู่ที่เดิมนะจ๊ะอ่ะเครื่อง 1.9 ประมาณนี้ ใครนะคะดูวิดีโอแล้วนะคะสนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของอะไรเพอใบบัวปักหมุดอยู่ด้านล่างทักเข้ามาโทรเข้ามารับรถแน่นอนแก้ว